สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงเก้าวันนะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีมีนนะครับชาวราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบห้ามีนาคมถึงวันที่สิบสองเมษายนซึ่งเป็นการแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับกับการพยากรณ์ดวงตั้งแต่วันที่สิบถึงวันที่สิบแปดพฤษภาคมนี้นะครับกับการเปิดไพ่ยิปซีสามสำรับเช่นเดิมนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับก็ย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่ออกมาก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกคำพยากรณ์ที่ดีนั้นจงบังเกิดขึ้นจริงกับทุกๆท่านนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรถ้าผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีมีนนะครับวันที่ สิบถึงสิบแปด พฤษภาคมนี้นะครับกับการเปิดไพ่ สำรับแรกนะครับในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาจะสื่อความหมายผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้พอได้รู้แนวทางในเรื่องการงานธุรกิจของท่านในช่วงเก้าวันนี้ในรูปแบบใดบ้างนะครับชาวราศีมีนไพ่พยายามจะดีดออกมานะครับเด็กถือถ้วยนะครับก็มีอะไรเข้ามาเป็นเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ให้กับชาวราศีมีน ในช่วงนี้นะครับในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับที่เข้ามาเติมเต็มเหมือนกับปาฏิหาริย์ ก็ได้นะครับที่ทำให้ท่านนั้นสามารถทำงานด้วยความสดใสเบิกบานในทิศทางที่คู่ควรนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแบบสายฟ้าแลบนะครับก็เรียกว่าบางทีบางสถานการณ์นั้นอาจจะเป็นปัญหาให้กับชาวราศีมีนนะครับแล้วก็อาจจะกบคิดแล้วก็อาจจะไม่เจอทางออกในการที่จะเกิดขึ้นนะครับแต่ก็มีอะไรเข้ามาเหมือนกับเป็นสิ่งที่มาเซอร์ไพรส์เป็นปาฏิหาริย์นะครับที่ทำให้เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันทันด่วนแล้วก็แก้ไขสถานการณ์นั้นได้ในทิศทางที่คู่ควรเหมาะสมนะครับไปสู่ของการ เติบโตรุ่งเรืองต่อไปนะครับไปที่ออกมานะครับการเปลี่ยนแปลงอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรเข้ามานะครับ Temperance นะครับที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จ สู่ความ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ต่อไปนะครับไปไปต่อมานะครับการเดินหน้ารุกหน้าต่อไปกับความเติบโตสองไม้เท้านะครับ ได้รับพลังสนับสนุนเกื้อกูลในเรื่องของการงานในทิศทางที่ดีนะครับหรือใครที่จะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนมาช่วยสนับสนุน หรือบางคนนะครับอยากจะทำธุรกิจที่ อาจจะรอในเรื่องของผู้เข้ามาร่วมหุ้นลงทุนแต่บางทีก็อาจจะคิดไม่ถึงว่าจะมีใครเข้ามาร่วม ในการทำธุรกิจนะครับแต่ก็จะเข้ามาสนับสนุนเหมือนกับ ที่ท่านก็คาดไม่ถึงนะครับที่เข้ามาเติมเต็ม หรือบางคนนั้นอาจจะมีสภาวะวิกฤตทางการงานธุรกิจของท่านนะครับซึ่งบางทีท่านก็ ไม่คาดคิดว่าจะออกจากสถานการณ์ปัญหานั้นได้นะครับแต่อาจจะมีใครก็มาเกื้อกูลเกื้อหนุนมาช่วยแก้ไขสภาวะของความวิกฤตนั้นให้ได้รับการเปลี่ยนแปลงไปสิ่งที่เติบโตรุ่งเรืองที่จะเดินหน้าต่อไปที่บางทีท่านก็คิดไม่ถึงนั่นเองนะครับที่ได้รับพลังเข้ามาช่วยสนับสนุนแบบเหมือนปาฏิหาริย์นะครับที่อยู่ๆก็มีใครมาเสนอในเรื่องของการที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลให้เดินหน้าต่อไปกับความเติบโตกับความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจ การงานของท่านนะครับ แล้วก็ The High Priestess นะครับความรู้อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับเซนส์สัมผัสที่ดีที่เข้ามาเกื้อหนุนเกื้อกูลให้ท่านออกจากสภาวะอะไรที่มันคลุมเครือไปสู่ความสว่างสดใสนะครับ แล้วก็ไปไปต่อมาของการเริ่มต้นที่ดีๆต่อไปนะครับที่จะเจริญเติบโตแตกใบออกยอดความรุ่งเรืองต่อไป คนที่ว่างงานก็มีโอกาสในการที่จะได้รับโอกาสนะครับทางการ งานทางอาชีพที่จะมีเข้ามาที่จะได้มีงานทำที่จะสร้างรายได้รายรับให้เกิดขึ้น ต่อไปนะครับ สี่ถ้วย บางคนก็อยู่ในสภาวะของความเบื่องานเก่าๆนะครับในช่วงเก้าวันนี้นะครับ บางคนก็คิดอยากจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องหน้าที่การงาน ความสมดุลนะครับหกเหรียญ ก็ไปใบที่เก้านะครับในเรื่องการงานธุรกิจนะครับความสดใสสดชื่นเบิกบานนะครับที่จะนำพาไปสู่ความสมดุลให้กับ ชาว ราศีมีนนะครับแล้วก็เดินหน้าต่อไปใน ชัยชนะความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีไพ่ใต้สำรับนะครับอกไม้เท้านะครับไม่ว่าอะไรจะพุ่งเป้ามาโจมตีก็ตามหรือในช่วงของการแข่งขันอะไรก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นให้ชาวราศีมีนรู้จักใช้ความสุขุมรอบคอบใช้ความสงบนิ่งนะครับสยบปัญหาต่างๆด้วยในทิศได้ในทิศทางที่ดีเรียกว่าใช้ความนิ่งนะครับมาสยบปัญหาต่างๆนะครับรับ ความสนับสนุนที่เข้ามาเกื้อกูลในทิศทางที่ดีก็จะสู่ความสำเร็จเดินหน้าต่อไป ด้วยชัยชนะในทิศทางที่ดีนะครับ แม้จะมีบางสถานการณ์ทำให้เกิดความเบื่อหน่ายขึ้นก็ตามนะครับแต่ว่า ท่านจะได้รับการปรับสมดุลกับโอกาสดีๆเข้ามาทำให้เกิดความสดใสเบิกบานนะครับหรืออีกในหนึ่งนะครับในช่วงเก้าวันนี้นะครับไปใบที่เก้าขึ้นมานะครับซึ่งอาจจะ มีสภาวะอะไรที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนนะครับในการที่จะเริ่มต้นไปสู่ของความเติบโตรุ่งเรืองให้มีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับที่ทำให้ธุรกิจของท่านนั้นจะไปสู่ความสมดุลรุกคืบหน้าต่อไปกับความเจริญเติบโตนะครับปรับสมดุลให้อยู่ในสภาวะที่คู่ควรนะครับแล้วก็มีผู้ที่เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุน ทำให้ไปสู่สภาวะของ ความเติบโตรุ่งเรืองนะครับได้รับพลังสนับสนุนที่เข้ามา แบบเหลือเชื่อนั่นเองนะครับก็ให้สร้างพลัง ให้สดใสเบิกบานในทุกๆวันในช่วงเก้าวันนี้นะครับชาว ราศีมีนนะครับ ที่มีสภาวะความกดดันใดๆก็ตามเข้ามานะครับก็ให้ชาวราศีมีนทุกๆท่านนะครับตื่นเช้ามาในทุกๆวันตลอดเก้าวันนี้สร้างพลังสดใสให้เกิดขึ้นทั้งกายและใจนะครับแล้วก็จะมีพลังดีๆที่จะดึงดูดอะไรที่เข้ามาเหมือนปาฏิหาริย์นะครับมาช่วยคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆไปใบแรกนะครับที่อะไรก็มาเหมือนปาฏิหาริย์ด้วยความสดใสเบิกบานของท่านนะครับจะเป็นพลังบวกเป็นพลังดีๆที่จะดึงดูดอะไรที่บางทีท่านก็คาดไม่ถึงคิดไม่ถึงบางทีนั้นท่านจะเจออะไรที่มันอึมครึมนะครับในช่วงเก้าวันนี้มีบางสถานการณ์ก็มาทำให้อึมครึมคิดว่าหาทางออกไม่เจอนะครับแต่ก็จะได้รับความสมดุลในทิศทางที่ดีนะครับมีได้รับพลังสนับสนุนผู้ช่วยเหลือทางการงานหรือทางธุรกิจของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ร่วมงานก็มาสนับสนุนหรือในเรื่องของหุ้นส่วนนะครับเข้ามาแล้วก็มาสร้างโอกาสให้เกิดการเริ่มต้นที่ดีๆที่จะเจริญเติบโตต่อไปรุ่งเรืองต่อไปนะครับคนที่รอคอยในเรื่องของการงานด้วยความรู้สึกที่ไม่ค่อยสบอารมณ์นักนะครับก็อาจจะมีพลังที่ดีๆนะครับที่ได้รับมาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมาพบมาเจอแล้วก็มอบความรู้สึกดีๆมีหน้าที่การงานธุรกิจอะไรให้ไปร่วมงานช่วยเหลืองานเกื้อกูลงานที่มีตำแหน่งบ้างอะไรก็ตามนะครับที่เปิดโอกาสให้ชาวราศีมีนได้รับโอกาสการที่จะได้มีอาชีพ มี รายได้ได้รับต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับก็บางทีก็บางทีท่าน ที่ว่างงานอยู่ก็คิดว่าช่วงเก้าวันนี้คงจะไม่มีโอกาสในการที่จะได้มีงานไม่คิดคาดคิดนะครับว่าจะเกิดขึ้นแต่ก็อย่างที่กล่าวนะครับก็เข้ามาอย่างเหลือเชื่อนะครับที่ถูกหยิบยื่นโอกาสที่ดีเข้ามาให้ก็เป็นทิศทางที่ดีที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน ตันด่วนที่ชาวราศีมีนก็คาดไม่ถึงนะครับที่จะมีเข้ามาเพราะฉะนั้นให้ชาวราศีมีนสร้างพลังสดใสเบิกบานในทุกๆวันในที่กล่าวมานะครับในช่วงเก้าวันนี้นะครับไปไปที่เก้าขึ้นมาก็ให้ทั้งเก้าวันนี้อยู่ในพลังอารมณ์ที่สดใส ตลอด ในทุกๆวันนะครับก็จะนำพาสู่การเริ่มต้นที่ดีๆสู่ความแข็งแรงความมั่นคงทางธุรกิจการงานและก็รุกหน้าคืบหน้าต่อไปนะครับบางคนก็มีโอกาสในการขยับขยายให้เติบโตไปถึงระดับต่างประเทศได้ในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับทีนี้ให้ระมัดระวังด้วยนะครับเมื่อสี่ถ้วยขึ้นมาก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับไปอาจจะบอกให้เตือน นะครับพอการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามในช่วงนี้ก็ระมัดระวังความปลอดภัยด้วยเช่นกันนะครับถ้าหากว่าโครงการใดที่ท่านจะเริ่มต้นในเรื่องของการทำธุรกิจอะไรก็ตามถ้าไม่อยู่ในแผนของท่านเองไม่คิดวาดแผนหาวาดแผนมาเองนะครับก็ให้ใช้ความสุขุมรอบคอบเพราะอาจจะมีที่ไกลเข้ามาสร้างสถานการณ์ในการที่จะท่านเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วก็มาวาดหวังในเรื่องผลประโยชน์ให้เห็น อยู่ตรงหน้านะครับซึ่งสิ่งที่อยู่ไกลนั้นอาจจะเป็นการคว้าน้ำเหลวได้เช่นกันอันนี้ก็ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับที่อาจจะเจอพวกก็มาหลอกมาล่อนะครับวางกับดักวางเหยื่อให้ท่านนุบเหยื่อได้เช่นกันอันนี้ก็ระมัดระวังนะครับเพราะบางทีท่านอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วก็มีสถานการณ์ของใครเข้ามาสร้างสถานการณ์ให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นให้พยายามสร้างพลังสดใสเบิกบานรักษาสมดุลเอาไว้ท่านจะคิดอะไรได้ลดเล่นในทิศทางที่เหมาะสมที่คู่ควรนะครับแล้วก็รักษาสมดุลให้เกิดขึ้นในอยู่ในสภาวะของความปลอดภัยนะครับ มาดูในเรื่องการเงินนะครับของชาวราศีมีนนะครับ ไพ่ได้ขึ้นมา ระมัดระวังนะครับทางการเงินนะครับแปดดาบขึ้นมาในช่วง เก้าวันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ แล้วก็ ใครที่มีปัญหาอาจจะความหมายได้รับการเยียวยาออกไปนะครับ แล้วก็ เดินหน้าต่อไปกับการเงินที่มีความอุดมสมบูรณ์เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ จะเป็นแนวทางแก้ไขนะครับสิ่งที่ผ่านมาที่บริหารล้มเหลวทางการเงิน ให้ทำให้ ชาวราศีมีนใช้ความระมัดระวังทางการเงินมากยิ่งขึ้นนั่นเองด้วยความใส่ใจนะครับ ก็ไปไปที่ห้านะครับแล้วก็ไปสู่สภาวะของความคล่องตัวทางการเงินนะครับที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องสู่ความสมดุลในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ไพ่ใต้สำรับนะครับเส้นทางเก่าๆนะครับการเงินที่จะได้กลับมาสร้างรายได้เกิดขึ้นใหม่หรือเงินที่ถูกหยิบยืมไปก็มีโอกาสได้รับกลับคืนนะครับแล้วก็การที่มีเงินอุปถัมภ์ค้ำชูด้วยพลังเสน่หานะครับที่ถูกชะตาต้องใจไกลก็มาเกื้อกูลแบบลับๆนะครับแล้วโอกาสของการที่จะมีโชคลาภแบบสว่างๆก็เข้ามาเติมเต็มได้ด้วยเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นจากโครงการงานนะครับที่สร้างผลประโยชน์มากมายหรือในเรื่องของ ถูกหวยรวยเบอร์อะไรก็ตามแต่นะครับที่อาจจะเข้ามาให้เกิดกับเงินก้อนที่พึงพอใจ ใหญ่ๆให้กับ ชาวราศีมีนนะครับหรือไม่บางท่านก็มีโอกาสได้ รับการยื่นมือมาช่วยเหลือทางการเงินที่ก้อนโตๆมาแก้ไขสถานการณ์ต่างๆให้ผ่านวิกฤตไปได้นะครับเพราะว่าไพ่ที่ขึ้นเปิดออกมานะครับบางท่านอาจจะเจอสภาวะกดดัน ทางการเงินนะครับที่ทำให้ท่านนั้น มีปัญหาทางการเงินแล้วก็ขยับเขยื้อนอะไรไม่ได้ที่ผ่านมานะครับทำให้ สภาวะทางการเงินนั้นเป็นปัญหาที่นิ่งตัวอยู่นะครับที่ทำอะไรที่จะให้สร้างความเติบโตก็ไม่ได้แต่จะได้รับการคลี่คลายนะครับมีผู้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคลี่คลายให้ออกจากสภาวะของความกดดันนี้ต่อไปนะครับเพื่อให้ท่านเกิดสภาพคล่องทางการเงินนะครับก็ โอกาสของการที่ไกลยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนั่นเองมาเกื้อกูลอาจจะด้วยพลังแห่งเสน่หานะครับที่มอบเข้ามา ทำให้ท่านนั้นได้รับเงินก้อนโตๆมาแก้ไขมาเยียวยานะครับที่อาจจะเป็นคนรักเก่าในอดีตก็ได้นะครับที่อาจจะเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนทางการเงินให้เกิดขึ้นกับ ชาว ราศีมีนนะครับหรือไม่ก็บางทีเพื่อนเก่าๆนะครับที่รักกันสนิทนะครับที่อาจจะมาเจอมาเห็นสภาวะปัญหาทางการเงินของชาวราศีมีนแล้วก็ยื่นมือโอกาส เข้ามาช่วยเหลือด้วยพลังเอง มิตรไมตรีที่ดีด้วยพลังแห่งเมตตากรุณานะครับที่ยื่นโอกาสดีๆเข้ามาเกื้อกูลทางการเงินนะครับ ก็ทำให้ชาวราศีมีนได้รับการแก้ไขทางการเงินที่เป็นปัญหาออกไปนะครับแล้วก็ท่านจะใช้บทเรียนที่ผ่านมาที่ทำให้เกิดสภาวะความกดดันทางการเงินที่ผ่านมานั้นเป็นแนวทางที่ดีนะครับกับการที่บริหารการเงินผิดพลาดนั้นมาเป็นแนวคิดที่ดีให้กับชาวราศีมีนนะครับแล้วก็ท่านจะดูแลเอาใจใส่ต่อไปในสภาวะทางการเงินนั้นให้อยู่ในสถานที่มีความใส่ใจมากยิ่งขึ้นมีความรอบคอบมากยิ่งขึ้นที่ทุ่มเท ก็ทำให้สภาวะทางการเงินนั้นเข้ามาเป็นที่รื่นไหลในทิศทางที่เหมาะสมที่คู่ควรเงินเข้ามาเกื้อกูลอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีเดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นคงนะครับแนวทางที่ผ่านมากับการบริหารเงินที่ไม่สมหวังนั้นจะเป็นแนวทางเป็นข้อคิดให้กับชาวราศีมีนเพื่อจะรักษาสภาวะทางการเงินให้มีความมั่นคงสู่ความสมดุลอย่างต่อเนื่องต่อไปนั่นเองนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ ของการเงินนะครับของชาว ราศีมีนนะครับในช่วง เก้าวันนี้นะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักบ้างนะครับชาวราศีมีนในช่วงเก้าวันนี้นะครับกับการเปิดไพ่ห้าใบนะครับโดยคร่าวๆนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ สิ ถ้วยนะครับก็ความสุขสมบูรณ์เบิกบานแจ่มใสในในทิศทางที่ดีนะครับโอบกอดกันด้วยความสดชื่นเบิกบานทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นประกายรัศมีของความสุขความอบอุ่นในทิศทางที่ดีนะครับคนโสดก็อยู่ความความสุข ได้ในทิศทางที่ สุขแบบโสดๆนะครับก็มีมีกินมีใช้มีจ่ายด้วยความอุดมสมบูรณ์ก็อยู่แบบโสดๆไม่มีความรักเข้ามาเกื้อกูล ก็มีความสุขดีนะครับทั้งอยู่คนเดียวก็ตามหรือใครที่แบบสุขอยู่กับครอบครัวที่มีพ่อแม่พี่น้องหรือความใช้ชีวิตกับญาติญาตินะครับก็มีความสุขเบิกบานหรือจะอยู่เพียงลำพังก็ตามนะครับก็มีความสุขในทิศทางที่สดใส ก็ไม่ปรารถนาไม่โหยหาในเรื่องของความรักที่จะมีเข้ามาในช่วงเก้าวันนี้นะครับ แล้วก็บางคนก็ยังเดินหน้าต่อไปนะครับแม้จะอยากจะเจอรักสัก รายหนึ่งนะครับที่ก็เดินทางมาพอสมควรแต่ก็ยังไม่เจอนะครับก็ยังต้องเดินหน้าต่อไปพบความโสดต่อไปหวังว่าจะได้รับชัยชนะในเร็ววันกับความรักที่จะเจอเข้ามานะครับแล้วก็ไปไปต่อมาโอกาสของการที่จะได้มีเริ่มต้น หนึ่งดาบนะครับ แล้วก็ไปใบที่ห้านะครับ ในเรื่องของความปรารถนานะครับที่มีแต่ว่าก็ยังคบกันอยู่เพื่อนๆนะครับในช่วงนี้ซึ่งบางคนก็เอาเวลาไปทุ่มเทกับการดูแลการงานด้วยความใส่ใจมากกว่านะครับไปทุ่มเทกับสร้างงานสร้างเงินพัฒนาอาชีพให้เติบโตรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับและก็ขยันมากยิ่งขึ้นจึงไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของความรักในการที่จะเสาะแสวงหานะครับเพราะส่วนมากไพ่ที่ออกมานี้ในเรื่องของคนโสดที่ยังอยู่แบบโสดโสดต่อไปนะครับไพ่ห้าใบที่ขึ้นมานะครับ เพราะว่าบางคนก็อยู่กับครอบครัวแบบโสดๆมีพ่อแม่พี่น้องด้วยความอบอุ่นนะครับบางคนก็ใช้ชีวิตอยู่กับเพียงลำพังก็มีความสุขเบิกบานมีกินมีใช้อิ่มนอนหลับ ด้วยความสดชื่นเบิกบานในทิศทางที่ดีนะครับส่วนบางคนนั้นแม้นอยากจะมีรักก็ตามนะครับแต่ก็พยายามเดินเสาะแสวงหามายาวนานพอสมควรแต่ก็ยังไม่เจอนะครับก็หวังว่า จะได้พบรักที่ดีๆสักวันหนึ่งที่รออยู่ข้างหน้านะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ไปสู่ของความสำเร็จต่อไปนะครับแต่ตอนนี้ก็ไกลเข้ามาก็แค่ยังคบคุยกันแค่ด้วยความเป็นเพื่อนเท่านั้นเองนะครับดูกันไปเรื่อยๆถ้ายังไม่ถูกชะตาต้องใจยังไม่เหมาะสมก็อยู่แบบโสดๆต่อไปคบในฐานะเพื่อนสร้างงานสร้างเงินสร้างโอกาสของความเติบโตใน ชีวิตให้มั่นคงก็อยู่กับสถานการณ์ของการหางานสร้างงานหาเงินอยู่นะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับก็ ความรักความสัมพันธ์นั้นก็มีความสุขอบอุ่นในทิศทางที่ดีนะครับไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความอบอุ่นมีความสุขโอบกอดกันด้วยมิตรไมตรีด้วยความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีแม้จะมีอะไรก็มาทำให้หวาดระแวงในความรักความสัมพันธ์บ้างก็ตามนะครับไพ่ใบที่ห้านะครับบางคู่บางท่านอาจจะมีความหวาดระแวงในความรักความสัมพันธ์กลัวว่าจะมีการไขว้เขวในเรื่องของการแบ่งสรรปันใจอะไรเกิดขึ้นนะครับปัญหานี้จะได้รับการแก้ไขตั้งแต่เริ่มต้นในทิศทางที่ดีนะครับก็ตัดจบแล้วก็สู่เดินหน้าสู่ชัยชนะให้มีความสุขอบอุ่นในทิศทางที่ดีที่คู่ควรในความรักความสัมพันธ์นะครับหรือแม้ไกลที่บางทีนะครับในสถานการณ์ของความสุขความสัมพันธ์ถ้ามีใครเข้ามาสร้างสถานการณ์ทำให้มีความจิตใจไขว้เขวในความรักความสัมพันธ์นะครับคนที่มีคู่ใช้ชีวิตคู่หรือคนคบอยู่นะครับถ้ามีใครเข้ามาสร้างสถานการณ์ให้มีการจิตใจไขว้เขวเบ่งเบียนบ้างในบางสถานการณ์ก็จะมีการ ย้อนดึงจิตใจกลับมาสู่สภาวะของความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีตัดจบปัญหานั้นลงอย่างรวดเร็วนะครับไม่ก่อให้เป็นบานปลายในการที่จะแบ่งสรรปันใจให้เป็นปัญหาต่อไปนะครับก็ตัดจบตั้งแต่แรกเริ่มต้นใครที่เข้ามาสร้างสถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจนะครับก็เคลียร์ออกไปนะครับเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์ในของคู่รักแล้วก็ใช้ชีวิตคู่ของคนคบก็ตามหรือใช้ชีวิตคู่ก็ตามนะครับก็เดินหน้าต่อไปด้วยชัยชนะด้วยความสดใสต่อไปนะครับก็อะไรที่เป็นปัญหาก็จะได้รับการแก้ไขได้รับการตัดจบลงตั้งแต่เริ่มต้นนะครับไม่ว่าจะอะไรก็มาโน้มน้าวให้มีจิตใจไขว้เขวบ้างก็ตามนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ความรักของชาวราศีมีนนะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้ในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนี้วันที่สิบถึงวันที่สิบแปดพฤษภาคมนี้นะครับก็โดยพอประมาณนี้ของชาวราศีมีนนะครับก็ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ